พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงกรณีที่ ศาลจะเปลี่ยนโทษกักขังเป็นโทษจำคุกครับ ในเรื่องนี้นะครับก็คือถ้าในระหว่างที่ผู้ต้องโทษกักขัง ซึ่งศาลได้ลงโทษกักขังแทนโทษจำคุกตามมาตรา 23 ได้รับโทษกักขังอยู่ และมีความปรากฏแก่ศาลเอง หรือปรากฏแก่ศาลตามคำแถลงของพนักงานอัยการ หรือผู้ควบคุมดูแลสถานที่กักขังว่า 1. ผู้ต้องโทษกักขังฝ่าฝืนระเบียบข้อบังคับหรือวินัยของสถานที่กักขัง 2. ผู้ต้องโทษกักขังไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ศาลกำหนด หรือ 3. ผู้ต้องโทษกักขังต้องคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุก ดังนี้นะครับ ศาลอาจเปลี่ยนโทษกักขังเป็นโทษจำคุกแทน โดยมีกำหนดเวลาตามที่ศาลเห็นสมควรครับ แต่ไม่เกินกำหนดเวลาของโทษกักขังที่ผู้ต้องโทษกักขังจะต้องได้รับต่อไปครับ ในเรื่องนี้นะครับ มีหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 27 มาตรา 27 บัญญัติไว้ว่า ถ้าในระหว่างที่ผู้ต้องโทษกักขังตามมาตรา 23 ได้รับโทษกักขังอยู่ ความปรากฏแก่ศาลเอง หรือปรากฏแก่ศาลตามคำแถลงของพนักงานอัยการ หรือผู้ควบคุมสถานที่กักขังว่า 1. ผู้ต้องโทษกักขังฝ่าฝืนระเบียบข้อบังคับหรือวินัยของสถานที่กักขัง 2. ผู้ต้องโทษกักขังไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ศาลกำหนด หรือ 3. ผู้ต้องโทษกักขังต้องคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุก ศาลอาจเปลี่ยนโทษกักขังเป็นโทษจำคุกมีกำหนดเวลาตามที่ศาลเห็นสมควร แต่ต้องไม่เกินกำหนดเวลาของโทษกักขังที่ผู้ต้องโทษกักขังจะต้องได้รับต่อไป ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ